เซ่ ดีเบเบเบ อย่าหน้ามานะ คือจะมีคนยังมาวะบ่มีอยู่แหละ โอ้ว่าจังไหนลุงกีฬาสบายดีบ่ เฮ้ยมึงตามกูมาอีก ออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวไปบ้านเลยนี่ เอ้าปิดประตูไว้ยังเจ้าเข้ามาได้ ไป ไป นี่นี่อย่าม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 าไป ลีเฮาเฉยไหม วันหยุดจังสี่ต้องพักผ่อนนี่วางของนี่เนี่ยมีหมอนมาให้ นี่วางปั๊บ แม่นเสียงหยังวะ มันดีคักวะ อย่างนิ่มๆนุ่มๆอ่ะอุ้ยหมอน เอาเปรมานี่ปั๊บนั่น หาลงน้ำ ฮ่าวันนี้สบายดีคัก แม่นไผวะ แซ่บอีหลี <laughs> ฮ่านอนสบายดีคัก มึงเนี่ย นี่หมุน นี่ปั๊บนั่น ฮ่า วันนี้นอนสบายดี นอนกระตือ อีเอ้า ดูอยู่ เอา กระทะนี่ เอาหนูไปหา หมด ให้วันดีฟันดีคักวะ แม่นเสียงหยังวะ เอา โซตามหัวกูขนมมาดิ นี่มาดิมาดินี่จะปั๊บ ยา นี่ลกเก้าอี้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  เฮ้ย เย็บเบรกปั๊บนั่นเปิดประตูออก เออหัวกู เอ้ย ไงเสียใส่ โอ้ยเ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 อ้ย แม่นไปหมอ มีเสียงบักแมววะ <laughs> แบบ เวจีดีบิดู เมื่อวัดดียัง แย่แย่ นี่มัดเดี๋ยวก่อนดินี่เอาเหล่าก่อน แย่แย่ แย่แย่แย่ ไปเอา สิไปใช้นั่น สิพาไปใช้ ป้าเฮาไปกับหมู่ ย่า มันหยังวะ ถือก็เลยออกจากบ้านเนาะ ว่าจับเขาเก้าอี้บ่ไทยน้ำพันเละ นี่แม่นไผเรียนสงกรานต์